อยากมีใครสักคน เคียงข้างในคืนเหน็บหนาวสักครั้งแค่กอดฉันไว้
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอแค่ใครสักคน
โอ้โหฟังเพลงแล้วขนลุกเลยทีเดียวนะคะ ขอเรียนเชิญกล่าวอะไรอีกสักเล็กน้อยนะคะหลังจากที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้วนะคะ ก็ได้เป็นภาพยนตร์ไทยแห่งปีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ การที่ผมได้รางวัลนี้แสดงว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกฮะ พูดซ้ำใช่ไหมฮะ จริงๆเฉลิมไทยมันก็เหมือนบ้าน บ้านเล็กอะฮะ เราชอบแวะเข้าไปอะฮะบางทีเบื่อเมียบ่นก็ก็ก็เข้าไปเช็ค สถานการณ์ชีวิตตัวเองในนั้นด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย ผมชอบมากฮะเวลาที่เห็น คนที่ มีอะไรบางอย่างที่ตัวเองรักนะฮะแล้วก็เข้าไปหมกมุ่นกับมันนะฮะ ผมผมก็เชื่อว่า ชาวเฉลิมไทยชาวพันทิพย์ทั้งหลายก็จะเป็น มูดนั้นนะฮะ เวลาหมกมุ่นแล้วก็ทำให้มันเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาเนี่ย จะแบบจะซึ้งซึ้งเป็นพิเศษนะ แล้วก็ มันสำคัญนะฮะ เพราะว่า เวลาเราพบว่ามีคนที่หมกมุ่นในสิ่งเดียวกันแล้วก็ รวมตัวกันขึ้นมามันก็ทำให้เรา รู้สึกว่าเรามีสถานที่ที่จะอยู่ในโลกนะฮะ การทำหนังของผมก็เหมือนกันนะฮะคือปกติแล้วก็ จะรู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียวตลอด แต่ในที่สุดฮะ ทุกรางวัลที่ได้ก็มันเหมือนเป็นโอกาสนะฮะจริงๆแล้วต้องขอบคุณ ทาง จี ที เอช มากนะฮะที่ที่ให้โอกาสผมทำหนังเรื่องนี้จริงๆต้องขอบคุณทุกคน ที่เคยร่วมงานในชีวิตที่ผ่านมาเลยนะฮะเพราะว่าผมถือว่าทุกคนเป็น คนที่ให้โอกาสผมมาตลอด แล้วก็ ผมมีลูกสองคนก็ผมว่าสองอันนี้มันก็คงจะแบ่งกันได้ฮะ ไม่รู้คมไปหรือเปล่าแต่ก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขอขอบพระคุณคุณเกรียงไกรด้วยนะคะ น้องยิปซีด้วยและน้องกิฟด้วยนะคะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ ก็การประกาศผลของเรานะคะ ก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าคงเป็นค่ำคืนนะคะแห่งความประทับใจของใครหลาย ๆ คนที่นี่นะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญนักแสดงทุกท่านนะคะ ที่ได้รับรางวัลนะคะ หรือว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะ หรือว่าผู้นักแสดงที่ให้เกียรตินะคะ มาขึ้นมอบรางวัลหรือมาร่วมงานในวันนี้นะคะ ขึ้นถ่ายรูปร่วมกันด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ สนับสนุนต่างๆนะคะ บริษัทสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทบารันยู บริษัทโมโนฟิล์มจำกัด และบริษัท จี ที เอช หรือ จี เอ็ม เอ็ม ไทยค่ะ ที่เอื้อเฟื้อภาพและเสียงจากภาพยนตร์ทุกๆเรื่องสำหรับทำ วี ที อาร์ ของภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัล ขอขอบคุณทีมงาน มีอีกหรือเปล่าเอ่ยคะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะ น้องๆตัวเล็กอยู่หน้านิดนึงแล้วกันเนาะ ข้างขนาบข้าง แถวหน้านะคะยืนเขาได้ใช่แล้วค่ะ ในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ